ทั้งเก่งทั้งแกร่งคือเขาและ
ลุงทอง
ลุงทอง
ถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆ ประเทศไทย
ใส
ใสสว่าง
สว่าง
เหมือนกับคนที่
อ่างทอง
อ่างทอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เราพบกับพี่น้องชาวนาคนหนึ่งนะครับ เขาอยู่ที่วิเศษชัยชาญของจังหวัดอ่างทอง แล้วเขาก็ชื่อทอง ก็ชื่อเหมือนจังหวัดเลยดิ
ใช่ครับ ครับครับ
ก็รวยสิครับ
<laughs> จังหวัดอะ
ชื่อเดียวจังหวัด
ครับ
จังหวัดก็รวยจังหวัดอ่างทองรวยนะ
ครับครับมา
ไม่มีจังหวัดใดชื่อแบบนี้อะ
ขนาดอ่างยังทองเลยไง
ชื่อทองคำเดียวหรือว่ายังไงฮะ
ทองคำเดียวครับ
เหรอทองนามสกุลแล้วนะฮะ
คิดรอบครับ
คิดรอบโอ้โหกว่าจะได้ทองมาต้องคิดให้รอบนะ
ครับ
ทีนี้สนใจนะครับ ดั้งเดิมนะพี่เขาก็เป็นชาวนา
ครับ
แต่เป็นชาวนาที่ที่หาอาชีพเสริมด้วย
ครับ
เพราะพี่ก็รู้ว่าราคาข้าวเป็นยังไงนะเสริมรายได้ด้วยการพี่ขายปุ๋ย
ใช่ ครับ
แล้วทำไมการขายปุ๋ยของพี่เนี่ย พี่มาเลือกปุ๋ยเอ่อเคเอ่ออินทรีย์
ที่เลือกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ให้ให้เกษตรกรน่ะ เขาแบบแบบไงอะมันจะไม่มีพิษมีภัยถ้าทำไปแล้วแบบไงอ่ะอย่างกเอ่อของเคมีเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีพิษมีภัย แต่อินทรีย์เนี่ย เราทำไปหวานไปอย่างเงี้ย เอา
อืม
ผลผลิตได้มากินแล้วแบบไงอ่ะ มันก็สุขภาพเรามันก็ดี
ไม่อันตรายต่อร่างกาย
ไม่อันตรายอันตรายกับร่างกาย
ทั้งทั้งผู้ใช้เองชาวนาผู้บริโภคข้าวนะ
ครับ ครับ
อืมนี่พี่ทำนาพี่คำนึงถึงตรงนี้ด้วย
นี่แหละครับ ใช่ครับ
เนาะ
ใช่ฮะ
คนคนส่วนใหญ่ก็ไม่คำนึงก็เคมีดีกว่าไวดีไว้ยเร่งผลผลิตไว
ใช่ครับ
แท้เขาไม่มีนาตัวเองใช่ไหมเขาเช่าทำ
นาเช่า
ดินมันจะพังเขาไม่สนใจ
ครับ ดินมันจะเสียแต่อันนี้ดินจะไม่เสีย
อืม อ่า
มันมาปรับปรุงดินให้ด้วย
ตัวตัวพี่เองก็ก็ใช้อินทรีย์
ครับ
ทีนี้ถ้าเทียบเทียบกันไร่ต่อไร่ระหว่างเคมีกับอินทรีย์เนี่ยมันพอกันไหมฮะ
ใช้อินทรีย์ เทียบเทียบเท่าแล้วก็ไล่เลี่ยกันครับ
ไล่เรียกกันนะ
ครับ ไล่เลี่ยกัน
อืมอืมอืมไล่เรียกกัน
ไล่เลี่ยกันนะนี่วันเสาร์นี้ผมก็จะขึ้นโคราชไปใส่ปุ๋ยข้าวที่โคราชนะเนี่ย
อ่า อ่า อ๋อเอา
ไปทำนาไว้ที่โคราชนะ
เอาไปทำนั่นนู่นอีก
แต่เป็นข้าวนาปี
อ๋อครับครับ
ไปทำไว้นู้น
สุดยอดฮะ
ยี่สิบไร่อย่าง
อ๋อ
ทำไว้กินครับ อันนั้นนะทำไว้กิน
อืม
กะว่าไม่ซื้อข้าว
อ่า
เราไปทำแล้วก็สีกินน่ะ มันเป็นอินทรีย์
ที่เราเอง
ครับ ที่บ้านเกิดผมอยู่นู้นครับ
เราเป็นคนที่นู่นนะฮะ
ผมเป็นคนที่ โคราช
อ่าอำเภออะไรอ่ะ
ขามตะแกแสงครับ
ขามสแกแสง ที่นู่นมีมีสองขามมีขามสแกแสงกับขามอะไรนะฮะ
ขามทะเลสอครับ
<laughs> สองขาม
<laughs> สองขาม
เออทีนี้การที่ชาวนาคนหนึ่งคิดคือไม่ใช่ทำนาอย่างเดียวค้าขายด้วย เนี่ย เออทำไมเราคิดได้อย่างนั้น มันดีนะเนี่ย
มันก็แบบไงน่ะ เราจะทำตนาอย่างเดียวก็ไม่พอกิน
อืม อืม
เกษตรกรน่ะ แต่ก่อนผมก็อาชีพมันหลายอย่างหลากหลาย
อืม
แต่ก่อนผมเลี้ยงเลี้ยงเป็ด ไล่ทุ่งอยู่
อ๋อ
กลับมาก็ พอจากเป็ดไล่ทุ่งปั๊บผมก็มาค้าขาย
อืม
ค้าขายอยู่ในตลาดอ่างทองเนี่ย
อืม อืม
ขายกบ ขายกบมายี่สิบปียี่สิบกว่าปี แล้วก็กิจการนั้นยกให้ลูกทำต่อ
อืม
แล้วผมก็หันมาทำตัวนี้ใหม่
อ๋อ
ทำของเกษตร
เนาะ ทุกอย่างอะไรเข้ามาเป็นเงินทำหมด
ครับ
นะวิถีเกษตร
เกษตรเนี่ยต้องต่อสู้อะ
อืม ครับ ความรู้พี่เรียนหนังสือถึงชั้น
ปสี่ครับ
ป .4 นะ
ปสี่
แต่ก็เอาตัวรอดได้
ครับ
นะมีครอบครัวที่มั่นคง
ครับ
เอ่อต้องบอกว่าอาชีพชาวนาหรือชาวนาไทยนะครับ ตั้งแต่โบราณโบราณมาจนถึงถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังเป็นอาชีพที่ซุ่มเสี่ยง เพราะว่าไม่ใช่ยัง smart farmer แล้วก็ยังทำกันแบบวิถีเดิม ราคาข้าวเป็นไงบ้างฮะราคาข้าว
ราคาข้าวแต่ละปีไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับไม่ไงแล้วแต่ละปีครับ
มันผันผวน
ครับ
ขาดทุนไหม
ไอเรื่องการขาดก็มันก็มีบ้างครับมีมีปีหนึ่งว่าได้มากได้น้อยครับ
อืม อ๋ออ๋อ
แล้วแต่จังหวัดที่เกษตรกร
ก็ แต่เราก็ต้องทนทำไป
ครับ ก็ต้องทำครับ
เป็นวิถีของเรา
ครับ
เนาะ
ครับ
ก็ แต่ว่าวันนี้เราก็มีอาชีพเสริมหลาย ๆ เข้ามาช่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะไปทนทำอย่างนั้นอยู่อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการปรับตัวของชาวนาเพื่อรับกับความหลากหลายต่างๆเทียนด้านหลังของเราเนี่ยนะครับอ่าพี่เขาเล่าให้ฟังว่า พอฝนมาหนักๆหน้าน้ำก่อนจะสิ้นฤดูฝนเนี่ย น้ำมันจะหลากมาเขื่อนเจ้าพระยาจะปล่อยมา ก็บริเวณที่เราอยู่คือวิเศษชัยชาญเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแก้มลิง
นะครับ อยู่โซนนี้จะเป็นแก้มลิงอยู่ครับ
อ่าแก้มลิงที่น้ำเจ้าพระยาจะถูกปล่อยมาให้มาขังที่นี่
ครับ
เพื่อลดการที่น้ำจะไปท่วมทางอยุธยาทางกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามาขังไว้ที่นี่
ครับ
ฉะนั้นชาวนาที่ที่วิเศษชัยชาญที่อ่างทองเนี่ยเป็นชาวนาในในเขตของชลประทานทำกันได้ถึงปีละสามครั้ง ก็จึงเป็นข้อตกลงกันนะครับ ระหว่างกรมชลประทานกับชาวนาว่า ขอให้ทำสักสองครั้งก็พอครั้งที่สามเนี่ย เดี๋ยวต้องปล่อยน้ำมามันจะทำให้พื้นที่เขาเสียหายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ทำสองครั้ง
ครับ
พอครั้งที่สาม เขาก็ปล่อยน้ำแบบเนี้ยนะเข้ามา
ครับ
อ่าเขามีค่าชดเชยให้บ้างใช่ไหมฮะ
ให้ครับให้
อืมอืมอืมนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของข้อมูลที่เราต้องเข้าใจตามนี้นะครับ ว่าเห็นน้ำเต็มทุ่งนานี่ นั่นแหละคือแก้มลิงนะครับ ที่ชาวนาตกลงกับกรมชลประทานตกลงรัฐบาลแล้วไม่ทำนา แต่น้ำมาขังไว้ เขายอมสูญเสียรายได้ เพื่อให้พื้นที่ในเมืองไม่ท่วม นี่ก็อีกคุณค่าหนึ่งของของชาวนา อดีตเดิมนะครับ วิเศษชัยชาญนั้นเป็นแขวงเป็นเมืองครับเป็นแขวงวิเศษชัยชาญ อยู่เหนืออยุธยาพม่ามาทางนี้นะมาตีอยุธยาต้องผ่าน
ผ่านผ่านนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่
นะ นะ ผ่าน
ครับ ผ่านที่
แขวงเราเนี่ยนะแขวงวิเศษชัยชาญเราเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อจะไปตีไม่งั้นพวกบางระจงบางระจันเนี่ยก็กรุ๊ปเดียวกันนะนะ
ครับครับ
ที่สู้รบกับพม่า แล้วเมื่อก่อนนี้ทุ่งน้ำเนี่ยจะยิ่งกว่านี้นะครับ เวลาน้ำมาก็รบกับพม่า พม่าก็มาล้อมนะกรุงศรีอยุธยาไว้
ครับ ใช่ครับ
พอน้ำมาตามธรรมชาติของมันอ่ะ พม่าก็อยู่ไม่ได้ ไม่ไม่มีที่ดอน
ใช่ครับ ครับ
แต่แต่วันนี้นะครับ กลยุทธ์นั้นนำมาใช้เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าไปกรุงเทพไปอยุธยาไปท่วมพี่น้องในเมืองหลวง ก็เอาน้ำมาขังไว้แถววิเศษชัยชาญนะ
ครับ ครับ
แถวแถวเนี้ยเป็นแก้มลิง นี่คือประวัติศาสตร์ครับของน้ำในอดีตหลากไปเพื่อไปท่วมไร่พม่า แต่วันนี้หลากมาเพื่อมาเก็บไว้ไม่ให้ท่วมเมืองหลวงเนาะ
ครับ
อ๋อดังนั้นพี่น้องนี่ก็จะมีความเข้าใจ นี่คือชาวนานะครับ ราคาข้าวก็ไม่ดีก็ทำกันไป
ใช่ครับ
แถมยังต้องมาหยุดนะ เพื่อ
หยด
เอาเป็นที่พักน้ำอีก
ที่พักน้ำ
อ่าครับเราวันนี้มีโอกาสได้คุยกับลุงทอง อยากจะพูดอะไรบ้างอะเสริมว่าวิถีเกษตรกรรมมัน
มันวิเกษตรกรรมมัน
อืม
<laughs> ต่อสู้กัน
นะ
ไม่สิ้นชีวิตครับ
อืมอืม
เพราะว่าชีวิตนี้มันก็
อืม
มันเป็นเกษตรก็ต้องต่อสู้กันไปครับ
เนาะ
ครับ
เพราะเป็นเป็นวิถีที่เราต้องสู้
ต้องสู้ครับ
แต่พยายามจะมองอาชีพเสริมไว้เรื่อยๆ
ครับ
นะเมื่อ
ต้องปรับตัวให้อยู่อยู่ได้ครับ
อ่า ครับเหมือนลุงทองทำมาแล้ว
ครับ ครับ
เนาะ <laughs> นี่ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างของเกษตรกรอีกรายหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ แม้ว่าอายุจะเยอะสักนิดหนึ่ง แต่ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรงของร่างกายยังคงอยู่ แล้วก็ฝ่าฟันทุกอาชีพไปเลยทำนาค้าปุ๋ยขายของอะไรต่างๆ ก็เพื่อความอยู่รอด วันนี้ก็มีครอบครัวมีฐานะที่มั่นคงและยืนอยู่ได้ เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานนะครับ ยิ่งเขาได้มาเจอกับรถบรรทุกที่แกร่งอย่างฟอร์ดด้วยนะ
ครับ
อ่าฟอร์ดนั้นก็แกร่งอยู่แล้ว มาเจอคนเก่ง มันก็ทั้งเก่งทั้งแกร่งใช่ไหมฮะสรุปไปสรุปมา อ่างก็
ห้อง
คนก็
ห้อง
ทองเต็มอ่าง หนุ่มอ่างทองมาลงรักน้องการดาว แม่สาวชาวนา แม่สาวชาวนาบ้านทุ่ง อย่าตัดไมตรีพี่นี้ไม่ใช่หนุ่มกรุงพี่ก็เป็นชาวทุ่งอายุจังหวัดอ่างทองเหมือนกันเรารักกันน้องอย่าหวันไปเลยนะน้อง พี่จะทำนาลงน้อง เก็บเงินซื้อทองไปมัน อย่าเรียกให้แพง อยากแพงพี่เลยแจ่มจันทร์เราต่างชาวนาช่วยกันสักสามสี่พัน <laughs> ก็ดี สิ้นหน้านาแล้วพี่จะพาควันอ่อน ไปไหว้หลวงพ่อองค์พระดอนที่ตำบลจากสี จะพาจมขวัญไปลบบุรีไปดูลิงมันจูจีน้องกับพี่ไหว้พระปิดทอง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ